เพื่อนโล
ไหวเปล่า
ชิบหายแล้วต้องลง
เฮ้ยพี่นนท์
ตายตายหนึ่ง
ตายเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
โอซีดีๆเล่นดีๆนะอย่าแพ้นะ เดี๋ยวมาพาให้มาพาให้
ดุม
ไม่ได้ตัวพามัน
ไล่ตีพระเฮนี่ไล่ตีพระไอ้นี่ไล่ตีพระ
หายตัวก่อน
ฮิวผมฮิวดุมๆกับเอ้ยผมฮิวเอ่อโดโดกับเฮนี่ให้
มันเอาเขาเปิดมามันเอาเขาเปิดมาเหมือนกัน
ดูให้เดี๋ยวดูให้เฮนี่กับบ็อกโก้
เฮ้ยมันพายุไฟจะลงเอาไม่ลงไม่ลง ว่าตี
เฮ้ยไฟลงไฟลง
โอเคเว้ยตัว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 
เฮนี่เฮนี่เดี๋ยวมาหน่อยเฮนี่
ฆ่าพายุไฟดีกว่าอ่อนมากเลยตายแล้วตายแล้วพายุไฟตาย
มีโลมีโล
ใครใครโลบกใครโลบก
สวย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 ฆ่าพาต่อฆ่าพาต่อ อุ้ยสวย
กูโคตรดีเลยว่ะทีที่
แรงมาก มันหนีแล้วรีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว
มันหนีมันหนี เฮนี่เฮนี่
เฮ้ยอย่าตาย อย่าตายอย่าตายอย่าตายวิ่งหนีไปก่อนอย่าตาย
ไอ้พาต้องห้ามตายผมต้องห้ามตาย
ปันในเฮีย
เฮนี่เฮนี่เฮนี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเฮนี่อย่าอย่าเดี๋ยวหนี มาโดนหนึ่ง
ชนะแล้วเพื่อน อุ้ยสวย
โอ้โห
อุ้ยเหี้ย
รู้แล้วเอาตัวไหน
ผมเล็งตีฮิว ผมเล็งตีฮิวผมไม่รู้ผมตีตีฮิวอย่างเดียว
เฮ้ยระวังครับเอ๊สวย นายนนตาย เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
เหี้ยเกือบตาย ไอ้เหี้ยมันมันแคบกู
ตีพาแม่งเลยตีพาแม่งเลย ตีม้าหัวใจก็ได้ม้าหัวใจบางม้าหัวใจบางอุ้ยสวย
โอ้มันตามมันตามมันตามภาพหมดเลยมันตามภาพหมดเลยมันตามภาพหมดเลยไอ้ควายเอ้ย ไม่ตายไม่ตาย
ผมไล่ตีแต่ฟ้ามัน
ตีตัวนี้ตัวม้าหัวใจตีตัวม้าหัวใจ ตีม้าหัวใจก็ได้เออตีที่ไหนตัวไหนก็ได้ตีเลย
เฮ้ย โคตรเอา
มันตามผมว่าไอ้เหี้ยจะรู้
รู้ให้เดี๋ยวกูรู้ให้ระวังพาพาสเปซพาสเปซ มันจะตายหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว มันตายหนึ่งมันตายหนึ่งมันตายหนึ่ง
โดโดเดินมาหน่อย สวยสวยสวยโดโดเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
กินคู่นี้หน่อย
ลงแล้วมันลงแล้วมันลงหมดแล้วมันลงหมดแล้ว
เลี้ยงเบมตายเลี้ยงเบมตายเลี้ยงเบมตายหมดแล้วหมดแล้ว
โดนไล่ตีพาน้อง โดนไล่ตีพาน้อง
คุณดูไม่ต้องกลัวเอ้ยมันหมดอีกแล้วมันหมดอีกแล้ว
หมดเลยหมดเลยหมดตีแล้วหมดตีแล้วหนีเลยมันหนีหมดแล้ว
โดนปีน้อง
ไอ้เชี่ยมันหมดอีกแล้วโคตรเกิน
เฮีย easy อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรของมันอ่ะ